หนูทำนี่ อย่ากวนข้างเดี๋ยวก็ออกไปข้างนอก
ถ่ายคลิปกันไหม ถ่ายคลิปกันไหมจ้า
โอ้ย
ง่วงมากแล้ว ง่วงแล้วเนี่ยดูแล้ว น่าจะง่วง
คือสิข้างเป็นแค่ดิ
ง่วงไหม ดูมันดูเจ้า
เห็นไหมกินมาขาไหม
หอมแท้ ล้างหูให้นี่หอมจังเลย
พ่อมึงอย่าลืมกินนะน่ะ
มาก
ที่ขายมีแล้วกล่อง